สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้เป็นการจัดงานทั้งในห้องสัมมนาและถ่ายทอดสดผ่าน Zoom และ Facebook ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันคุ้มครองโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระอนุรุทธะ เลขาธิการองค์กรยุวสงฆ์โลกจากประเทศศรีลังกา กล่าวเปิดงาน พระดอกเตอร์พรชัย พลวัฒธรรมโม ประธานองค์การพุทธโลก World Alliance of Buddhists ดับเบิลยู เอ บี กล่าวให้การต้อนรับ ซึ่งภายในงานมีวิทยากรผู้นำองค์กรนานาชาติ ร่วมแบ่งปัน สิบสอง ท่านอาทิ ศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเอกทักษิณ นักปฏิบัติธรรม ผู้เชี่ยวชาญระบบน้ำเหลือง ที่ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นของอาหาร วิสุทธิมังสวิรัติ ที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว และสามารถปฏิบัติทางใจได้ดี พระธรรมปิยะ เลขาธิการสหพันธ์พุทธนานาชาติจากประเทศอินเดีย ที่เน้นให้ลงมือทำทันทีในสิ่งที่ดี พระดาฮุย ประธานองค์กรยุวพุทธไต้หวัน ที่กล่าวว่าการปฏิบัติทางจิตให้ใจหยุดนิ่ง เป็นรากฐานของความดีงามทั้งปวง ดอกเตอร์อองซีอิ๊ว ประธานสมาคมพุทธมะละกา และเลขาธิการสมาคมพุทธแห่งมาเลเซีย ที่อ้างถึงคัมภีร์วิมุลเกียรตินิเทศสูตร ซึ่งถ่ายทอดในรูปบุคลาธิสถาน โดยปฏิปทาของท่านวิมลเกียรติ เป็นอุบาสกผู้เลิศในการแสดงธรรม ตั้งมั่นในโพธิญาณ หากนำหลักธรรมในพระสูตรนี้ไปปฏิบัติหรือสวดสาธยาย คัดลอกจารึก อานิสงส์จะบังเกิดขึ้นคือ มีเหล่าเทวดาตามปกปักรักษาดูแลและปิดทุกติภูมิ และบรรลุธรรมได้ ดอกเตอร์มิถิลาโชดรี เลขาธิการองค์การพุทธโลกจากบังคลาเทศ ได้อ้างถึงวัดพระธรรมกายที่จัดงานวันธรรม ที่จัดงานวันคุ้มครองโลกมาตลอด โดยเฉพาะเป็นวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อธรรมชโย ผู้นำสาธุชนทั่วโลก ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จนมีศิษยานุศิษย์ทั่วโลก สร้างสันติสุขที่แท้จริงจนถึงปัจจุบันเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายกล่าวว่า วันคุ้มครองโลก ชาวโลกจะคำนึงถึงการรักและรักษาสิ่งแวดล้อม ทางพระพุทธศาสนา ทุกคนเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งกันและกัน การรักโลกจึงให้ปฏิบัติตามหลักธรรมคุ้มครองโลก มีหิริโอตตัปปะ ซึ่งทุกองค์กรพุทธต้องช่วยกันเผยแผ่ธรรมะ และทำงานร่วมกัน พร้อมพร้อมทั้งได้นำเสนอผลการศึกษาในหัวข้อ อนาคตภาพการขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน ซึ่งต้องคำนึงถึงปัจจัยหลักคือ หนึ่ง เป้าหมายวัฒนธรรมองค์กร สอง พัฒนาบุคลากร สาม หลักธรรมะ สี่ การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมการสื่อสาร ห้า การประยุกต์ตามยุค กลุ่มคน และบริบททางสังคม ทั้งหมดทั้งมวลต้องอาศัยความร่วมมือของเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติที่ต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน ทำงานเป็นทีม เป็นทีมพระพุทธศาสนา เพราะเราทุกรูปทุกคน นับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันค่ะ